สวัสดีค่ะ พบกับน้องนัทซึโมโนกาตริจังอีกแล้วจ้า
ท่าหลายสวัสดีครับจ่าเข้มรถซิ่งครับนะฮะเห็นแปลกๆวันนี้ไม่ได้มาทำอะไรครับมาบังแดดครับ <laughs> เสียบตา
บังทำไมนี่แสง
แว่น ลืมมาแว่นมานะ
จ้า
มาแบบว่างงๆกันเลยนะฮะ
แสงแบบสลัวสลัว
แล้วก็วันนี้สถานที่ของเรานี่นะครับทุ่งนาเขียวขจี
เขียวอลาม
ลุ่งอะไรนะ
ฮะ
ลุ่งเรืองล่าเริงร่มรื่น
นี
ลุ่งลิ่ง
่
<laughs> อันหลังนี่ไม่ค่อยโอเคนะ
เลยเหรอ
ลุ่งลิ่งไล่ลอยอีก
เออ
นะฮะบรรยากาศท้องนาเลยครับธรรมชาติของเรานะครับก็
จ้ะ บรรยากาศดีๆไง
นะฮะเปลี่ยน feeling
พ่อแม่พี่น้องเล่ามักแบบ
อะไร
เลี้ยวๆมักแบบจริงๆชอบแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเออ
เออนี่ฮะชาวไร่ชาวนาเด้อทั้งนี้เด้อ <laughs> ต้นคงต้นเขานะครับหลายเลยนะฮะ
นี่ ผู้ใดเฮ็ดหน้าเฮ็ดหน้า อันอยู่จังหวัดไสแน่นอนนี่จังหวัดสระแก้วนี่เขากำลังเหลืองอลามเลยเด้อ
วันนี้เขาเรียกว่าหากว่าจะหาสถานที่ได้นี่สองสองวันครึ่ง
โอ้ยหาโดนแห้ง
นะครับ <laughs> นะเอ้า
จ้ะ
หรือ เอฟ ซี ต้องการให้ไปถ่ายที่ทะเลก็บอกได้
ได้ครับ
จ้ะ
นะวัดไปมาแล้ว <laughs> โรงเรียนไปมาแล้ววัดที่ไปบ่อย
ไปมาแล้ว
ขาดทะเลกับภูเขา
เหลือแต่โรงพยาบาลนี่ไม่ได้ไป
โรงพยาบาลไม่ได้ครับเดี๋ยวคนไข้ตื่นครับไปแหกปากในโรงพยาบาล
ถ้าไปไม่ได้อัดนะได้นอนยาวๆ
จ้ะ เออจ้าวันนี้เรามากับนี่เลยน้องมาจ๋า
จ้ะ MITSUBISHI MIRAGE หนึ่งจุดสอง จี แอล เอส ปี สิบห้าจุดสิบหกจ้าใช่ไหมเอ่ยน่าจะใช่นะเออใช่ใช่ใช่
โอ้ ไม่ใช่น่าจะใช่ นะฮะวันนี้นะครับเราเปิดราคาขายเพียงแค่
จ้ะ สองแสน ห้าหมื่นเก้าพันบาทจ้า
นะครับเมื่อกี้แผ่นสะดุดครับต้องใช้ เอเจ ครับ
เอาใหม่เปิดราคาขายใหม่
<laughs> นะวันนี้เปิดราคาขายเพียงแค่
สองแสนห้าหมื่นกับอีกเก้าพันบาทจ้า
โอ้สองแสนห้านะครับนะแล้วก็รถปีใหม่ครับเกียร์ออโต้นะวันนี้ได้นะครับออกรถเพียงแค่เท่าไหร่เอ่ย
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเด้อ
นะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับผมปีนี้ผ่อนเท่าไหร่
สองพันห้าร้อยบาทจ้าเท่านั้นเลย
จ้าปีหน้าผ่อนเท่าไหร่
เดี๋ยวค่อยบอก
อ่าเดี๋ยวใครบอกโอเคป่ะปีนี้ผ่อนสองพันห้านะ
จ้ะ เล่นลิ้นเล่นลิ้น
เล่นลิ้นนะครับจะประกักไอ้ยังหน่อยนะเอา
<laughs> จ้ะ
คันนี้มิลาดนะครับก็หน้าหล่อๆงามๆสีขาวนะฮะไฟหน้าก็เดิมๆนะครับไม่มีอะไรพิเศษมากมาย
เป็นอีโคคาร์
นะครับ นี่อันนี้ก็เอาไว้ลากจูงนะครับเวลารถเสียครับวันนี้ใครงงเฮ้ยรถเก๋งทำไมต้องมีตรงนี้
จ้ะ จ้ะ
มันจะมีรูข้างในครับแล้วก็มีที่ไขที่ไขครับ
จ้า บางคนไม่รู้นะ
เวลารถ เวลารถเสียก็เดี๋ยวมันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวมันถลอกครับนะ
จ้ะ
อันนี้คือไม่จำเป็นก็อย่างเงี้ยครับเดี๋ยวสีถลอก
สวยเอางี้แหละโอ้ย
<laughs> นะ สวยนะฮะนี่ล้อโอ้
เหมาะกับผู้หญิงนะคันนี้
เฮ้ยคันนี้ผมบอกเลยนะ
น่ารักมาก
ล้อเดิมเนี่ยยางดีนะครับนี่ยางปีสองพันยี่สิบนะครับ
จ้ะ
นะล้อกระทะนะยางเพิ่งเปลี่ยนมายางใหม่เลยของแม็กซิสนะครับโคตรหล่อเลยนะครับหรือว่าใครแบบว่าเฮ้ยพี่ล้อแต่งเรามีอะไรให้ไหม
จ้ะ มี
มีนะครับน้องนัทแถมแม็กอะไรบ้างถ้ามีแม็กนะเอาแม็กอะไรบ้าง
ที อี สามเจ็ด
ให้ฟรี
อาร์ พี เอฟ หนึ่ง
ให้ฟรี
ซี อี ยี่สิบแปด
ให้ฟรี
อาร์ อี สามสิบ เด้อให้ฟรีเลย
ให้ฟรี เออนะครับแต่ใครมากล้อเดิมนะคันนี้ล้อเดิมก็ยางใหม่บอกเลยปียี่สิบด้วยนะครับแม็กซิส
จ้ะ คันนี้มาเอาใจพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรดู
นะครับ
ดู
ขับเสร็จแล้วขับลงน้ำเลยไหม
ใช่
<laughs> ถ่ายเสร็จแล้วขับลงไปเลย
เอาใจเลยนะ
นี่นะอ่านะครับนี่มาดูภายในบอกเลยนะครับ
จ้ะ
โคตรใหม่จ้ะ
ใหม่สุดๆเลย
นะครับ ไม่ไม่ถึงแสนโอ้โห
ภายในเป็นสีดำทั้งทั้งทั้งหมดเลย
ปีละสิบห้าใช่ไหม
ปีสิบห้าจุดสิบหก
ไม่ไม่ถึงแสนไม่เก้าหมื่น
ไม่แปดหมื่นแปดหมื่นเท่านั้นเลยแอร์เย็นมาก
เฮ้ยแปดหมื่นนะแปดหมื่น เออ
อันนี้จะเป็นวิทยุธรรมดานะจะเสียงแอร์เย็นเพลงเพราะบอนิ่มเดี๋ยว ก่อนออกนะคะถ้าลูกค้าแบบอัดอัดวิดีโอก่อนออกอะถ้าเกิดลูกค้าอยากฟังเสียงถ้าไม่เชื่อนะเดี๋ยวบอกพี่เสมพี่เสมจัดให้
จัดให้อะไร
<laughs> นี่แอร์
แอร์แอร์เย็น
แอร์เย็นแค่ไหนคิดดูดูผม
ดูดูนี่ดู
ผมปิว
เล่นผมเลย
จ้ะ จ้า
เล่นผม นะ
จ้ะ
แอร์โคตรแรงครับเพราะเปิดเบอร์สี่ครับ
จ้ะกระจกปรับข้างไฟฟ้าให้นะ
เออ
จ้ะ
คันนี้เป็นตัว จี แอล เอ็กซ์ นะฮะปีสิบนะครับปีสิบห้า
จี แอลเอ็กซ์มันเป็นตัวท็อปใช่ไหม
ครับตัวท็อปครับปีสิบห้านะครับนี่ นี่เม็ดอาร์คสวยครับผมไม่มีการแบบว่าเบี้ยวบูดบืดมาไม่มีนะครับสติกเกอร์อยู่มาร์กโรงงานอยู่ครับน็อตประตูอยู่เหมือนเดิม
จ้ะ <laughs>
เอาว่าสวยคันนี้นะฮะ
สวย สวยแก
นะครับ อะไรแกอะไรแกแกสวยไหม
ก็แกไง
นะครับเวลาอย่างนั้นพวกเหลาครับพวกเหลาโอ้โห ทุ่มทุ่มทุนครับคลิปนี้
ทุ่มเทแต่ไม่ทุ่มทิ้ง
ทุ่มเทครับ นะฮะมันน่าใช้ครับผมเก๋งเล็กห้าประตูนะครับสวยๆเลยคันนี้นะฮะ
จ้ะ
<laughs> นี่เดี๋ยวแหกใหม่หาก่อนหาก่อนนี่นะฮะ
สุดยอด
แต่เก็บสวยครับเมื่อกี้พุ่งเหลาไปหนึ่งรอบครับเจ็บข้อศอกเลย
มาดูดัก
<laughs> ดูอะไร ดูดูดูท้ายรถมันโด่งดากดิว่าอยากดู
อ้าวเหรอ อ้าวเหรอไม่ใช่เหรอ
เอ อนี่น็อตดูเป็นไงมีรอยไหมน้องนัท
ไม่มีจ้าน็อตเดิมเลย
เอ อนะครับนี่ก็เดิมทุกอย่างทุกจุด
สะเก็ดสีไม่ตกนะจ๊ะ
จ้าเอาแหกข้างล่างหน่อย
ใหม่นะคะเนี่ยค่ะใหม่มาก
นะครับ แหกข้างล่างหน่อยดูยางอะไรหน่อยอยู่ไหม
อยู่ครบสิจ้านี่บอกแม่แรงยังอะไรอยู่ครบเด้อ
เอาอยู่ ท้ายสวยๆเลยนะครับนะ
สวยมากคันนี้นะ
นะครับก็เล็กๆนะครับประหยัดน้ำมันอีโก้คาร์
เจ้าของดูแลดีนะ
เด้อดีดีดีนะครับแล้วดูอะดีไม่ดีเพิ่งเปลี่ยนยางมาใหม่อ่ะเออ
เออ อ่ะ สวยมาก
นะล้อกระทะแต่ยางใหม่อ่ะเออเฮ้ยตังใครวะเนี่ยตังฉามไหม
จ้ะ ทำ ทำใจขายได้ไงก็ไม่รู้นะ
ตังใครวะ
นี่ เม็ดอาร์ตนะจ๊ะอยู่ครบไม่มีชนมาแน่นอนพลิกโคงพลิกความไม่มี
เออไม่มี ไม่มีไม่มีนะครับนี่ น็อตประตูประตูเนี่ยเดิมเดิมทุกจุดเลยนะครับนี่นะอันนี้ก็
เดิมๆจ้า
อุ้ยมันไม่เคยแหกครับ <laughs> ไม่เคยแกะครับผมนี่เป็นอย่างนี้นะครับรถเดิมโรงงานต้องเป็นแบบนี้นะฮะสวยๆนะครับ
จ้า
ตะเข็บประตูประตูนี่ฮะสวยงามนะครับดูได้เลย
เดี๋ยวจะหาว่าโม้อีก
นะครับแล้วก็ไฟฟ้าตั้งคันนะครับ
จ้า
นี่ดูเครื่องก่อนดูเครื่องก่อนนะฮะดูเครื่องก่อนนะ เดี๋ยว นี่
เริ่มจากฝากระโปรง
เป็นไงเป็นไงนะเป็นไง
ฝากระโปรงเดิมนะจ๊ะ ฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ก่อนเลย
เอ อ น็อต
แผ่นปิดความร้อนกันความร้อน ยังอยู่สภาพดีเหมือนเดิมนะคะ
น็อตมีแกะปะ
น็อตไม่เคยแกะเลยจ้า
อ่า
นี่ลองกงลองแก้มเหมือนเดิม
คานากระเดิมทุกอย่างบ่มีหยังแกะเลยนะครับเฮ้ยเบรก
คานเดิม เครื่องนิ่งมากอะ
เอ บี เอส ด้วยนะจ๊ะคันนี้
เอ บี เอส
เออระบบความปลอดภัยนะครับเวลาเบรกเป็นการกึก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 นะฮะไม่ต้องตกใจครับเวลาเบรกกระทันหันนะฮะนี่นะครับสติกเกอร์โรงงานอยู่เครื่องเดิม
จ้ะ ไม่ต้องตกใจ สติ๊กเกอร์มอก อยู่
นะครับสามสูบ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีประหยัดน้ำมันแน่นอนบอกเลยคันนี้นะครับเป็นอีโก้คาร์ที่แบบว่าใช้กันแบบทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับทั้งมิราจมิตซูบิชินะครับอะไรนะมิราจแล้วก็นิสสันมาร์ชเออนะครับมีสองรุ่นนะครับนะอ่ะวันนี้นะครับคันนี้เลยนะอะไรน้องนะจ๊ะ
เซเซเดอร์กับ จ้ะ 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 นิสสันมาร์ช MITSUBISHI MIRAGE หนึ่งจุดสอง จี แอล เอส ปี สองพันสิบห้าจุดสิบหก เกียร์ออโต้จ้า
โอ้โหนะรอฟังยาวมากเลย
ยาวใช่ไหม เราต้องแบบ พูดให้มันชัดๆไง
เออมาวันนี้เปิดราคาขายเท่าไหร่
สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทจ้า
จ้าแล้วก็วันนี้นะครับน้องนัทให้ออกรถเพียงแค่
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเด้อ
ปีนี้ทั้งปีน้องนัทเอาไปผ่อนเลยเท่าไหร่
สองพัน แล้วก็อีกห้าร้อย บาทจ้า
สองพันห้าร้อยนะครับ สองพันห้าร้อยทั้งปีนะครับปีหน้าค่อยผ่อนราคาเต็มอยู่ที่
จ้า ห้าพัน บาทเท่านั้นเลย
ห้าพัน บาทนะครับผมนะโอ้โหห้าพันเองเหรอ
น้องนัทใจดีช่วยผ่อนไปเลย
เออ
สองพันห้าร้อย บาท ห้าเดือนจ้า
ห้าเดือนนะครับแถมบัตรน้ำมันอีก
หนึ่งพันบาท
สองวันนี้ค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้ภาษีให้ประกันให้น้ำมันเต็มถังให้เฮ้ยน้ำมันไม่มีแถมบัตรไปแล้ว
ฟรี ฟรี ให้ฟรี ฟรี เออ ไม่มี ไม่มี ไม่มี
แม็กใหม่ให้
ฟรี
ยางใหม่ให้ส่งรถให้ทำสัญญาถึงหน้าบ้านให้ประดับยนต์ให้
ฟรี ฟรี ให้ฟรี ให้ฟรี
ฟิล์มรอบคันให้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ถ่ายกองเครื่องให้ถ่ายของเหลวให้
ฟรี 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 ฟรี
รับประกันเอก
หนึ่งปีเต็ม
ดับเบิลสมาร์ทเอก
หนึ่งปีเต็ม
ล้วนรับจับแจกมอเตอร์ไซค์อีก
หนึ่งคันจ้า
โอ้ยเยอะมากครับโปรครับนะ
จ้า
จำไปจำมาดิสมองเบลอหมดแล้ว
เลอะเลือน
เลอะเลือนอ้าวน้องนัทฝาก เอฟ ซี หน่อย
ฝาก เอฟ ซี นะคะ ที่อยากจะซื้อจะจองเด้อ Facebook ลิงก์ไลน์จะปักอยู่ด้านบน ส่วน YouTube ลิงก์ไลน์จะปักอยู่ด้านล่าง สามารถกดเพิ่มเติมแล้วก็ทักมาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นจ่าเข้ม น้องนัท พี่เสม พี่ปิยะ พี่เหมย พี่โปลิส หรือใครก็แล้วแต่นะคะ ที่ท่านถูกใจเด้อ
ครับผม
ก็ทักมาได้เลยนะคะ
เจ้าของที่มาไหมเนี่ย
ส่วนเอฟซี ท่านไหนนะคะ ที่แนะนำให้เพื่อนมาซื้อกับเราได้ เดี๋ยวเราค่าแนะนำการตลาดไปเลย
สามพันบาท
สามพันบาทแล้วก็ เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามาร่วมสนุกใต้คอมเมนต์กับเราบ่อยๆ เดี๋ยวลุ้นจับแจกไปเลยเสื้อ เอฟ ซี หนึ่งตัว แล้วก็ฝากกดติดตาม กด subscribe ทางช่องทาง YouTube เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะจ๊ะ
ครับผมนะฮะไปนะครับมิลาด
มิสยู
ผ่อนสองพันห้าเจ้าของที่มาครับ
จ้ะ
ขอบคุณครับไปแล้ว